ใครๆก็มีฝัน เอิร์ธก็เหมือนกัน เขาฝันอยากมีบ้าน แต่เส้นทางความฝัน มันไม่ง่าย เราอาจจะเริ่มจากอะไรบางอย่าง เริ่มทำมัน ทำอย่างตั้งใจ ทำมันให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด แต่สุดท้ายขายของ มันก็ต้องพึ่งทำเล หรือบางทีก็คิดว่าของเราดี มีคุณภาพ มีฝีมือ แต่เราก็ลืมไป ว่าขายของ มันต้องโปรโมทให้เป็นด้วย และบางครั้งเราก็คิดว่า เราพร้อม เราทำได้ แต่ต่อให้เราพร้อมถ้าอุปกรณ์ไม่พร้อมก็จบ เส้นทางความฝัน มันไม่ง่าย
น้อง
ถ้าอยากเริ่มธุรกิจ เริ่มกับ Five Star สิ เริ่มด้วยอุปกรณ์ที่ช่วยให้คุณถึงความฝันได้ง่ายขึ้น เริ่มด้วยทำเลที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เริ่มที่การโปรโมทในทุกๆช่องทาง เริ่มด้วยทีมงานที่เชี่ยวชาญจาก Five Star และเริ่มวันนี้ก็ขยายธุรกิจให้ใหญ่ขึ้นได้ กว่า 36 ปีจนถึงวันนี้ Five Star เราไม่หยุดสร้างฝัน สร้างงาน สร้างโอกาสให้กับคนไทยทุกคน อยากไปให้ถึงฝัน แค่เริ่มให้ถูกที่